โอ้เห็นไหมครับนั่น ดวงจันทร์ ยังอยู่เลย แสดงว่าเราออกมาเช้ามาก <coughs> ตอนนี้ก็เวลา 6:19 น.เราออกไปทำงานกันนะครับ บริษัท เริ่มต้นทำงาน 8 โมงตรงนะครับ เราออกมา 6:19 หรือ 6:20 ไม่ใช่คนขยันนะครับแต่ว่า คือ เราก็จะมีเวลาเหลือ จากการเดินทาง มีเวลาได้ไปพักทานข้าว ได้แวะซื้อกับข้าว วันนี้เอาข้าวมาเองวันนี้กินข้าวสวยครับผม ปกติก็จะหุงข้าวแล้วก็แพ็คเอาไว้ ถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจก็จะ ทำกับข้าวมากินเอง ถ้าขี้เกียจนิดนึงก็ เอาข้าวเข้าไมโครเวฟ แล้วมาซื้อกับข้าวเอาแต่ถ้าขี้เกียจมากเลยก็คือ ซื้อทั้งข้าวทั้งกับเลย <laughs> แต่ผมชอบกินอะไรนั้นมากกว่าดูพระจันทร์สวยมากเลยครับผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นแบบผมหรือเปล่า มันอยู่ไกลเนาะ มาแต่เช้าเลยพระเดินบิณฑบาตอยู่เลย ไปดูร้านห่อหมก เขาไม่มาหลายวันผมเลยเปลี่ยนเส้นทาง ไม่รู้วันนี้เขาจะมาหรือยัง ร้านลาบปลาดุกตรงข้างหน้าตลาดทางเข้าก็ผมซื้อกินประจำมาแต่ว่า ทำไม เดี๋ยวนี้แกไม่ขายเลยแกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะ แต่ทำอร่อยมากเลยลาบปลาดุกแบบแห้งๆนะ ได้ที่จอดแล้ว มาหรือเปล่าเนาะ โอ้มาแล้ว หลังจากไม่มาหลายวัน ไม่รู้จะกินหมกหน่อไม้หรือหมกหัวปลีดีวันนี้ หมกหน่อไม้ก็น่ากินนะ หน่อไม้ หมกหน่อไม้แล้วกันครับ คือกับข้าวคือ ซื้ออย่างเดียวมันก็อิ่มแล้ว อย่างบางวันผมเจียวไข่มา2 ใบผม ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะกินไม่หมด ไม่ใช่ขี้เหนียวนะคือเราไม่ได้กินเยอะมันก็ เสียดายของบางทีCJ More เสร็จละเปิดวันไหนเนาะ เตรียมจะลงของมั้งเห็นตั้งเคาน์เตอร์ละ โหดวงจันทร์ใหญ่มากเลยสวย สวยด้วย โหเสียดายอย่างเงี้ยเราไม่มีกล้อง สวยอ่ะ มุม เสียดายมากเลย บางทีเราหามุม ยากนะแต่พอเจอมุมแล้วมันใช่เลยขยับนิดนึงก็ไม่ได้เลย ก็ถึงบอกว่าถ้ามีอะไรที่แบบเราพกพาง่ายๆแล้วสะดวกในการใช้งานเนี่ย สำคัญนะครับผมเวลาในเสี้ยววินาทีเนี่ย ถ้าเรามีอะไรบันทึกไว้เนี่ยเราจะได้ภาพที่สวยงามมากเลย บางทีขี่ผ่านเจอมุมต้องเลี้ยวกลับคืนนะแล้วไปมองมุมนั้นใหม่อีกรอบนึง <laughs> อย่างเมื่อกี้ มันจะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่เนาะแต่ผมมองขึ้นไปแล้วพระจันทร์โผล่มาพอดีตรงนั้นนะ ผมว่าสวยละพอผมขยับมาอีกนิดนึงอ้าวพระจันทร์หลุดออกจากตรงนั้นไปเยอะแล้วก็ ความสวยงามก็ขาดหายไป ถึงเขาบอกว่าภาพที่มันดีที่มันมีมิติมันควรจะมี background foreground ที่ดีนะ มันก็จะดู ทำให้ภาพมีมิติ เหมือนสังเกตดูการถ่าย portrait เนี่ย ถ้า ถ้าข้างหลังไม่ได้มีอะไรที่แบบให้เราสนใจมากมายเขาเน้นทำที่ foreground นะก็คือ หาข้างหน้ามาเบลอเอาไว้ทำให้ รูปภาพของคนเรามีมิติ นี่อย่างเงี้ยพระจันทร์จะอยู่สูง เราก็ต้องให้เข้าใกล้ต้นไม้หรือเข้าใกล้อะไรที่มีจุดเหมือนจะบังนิดนึงก่อน แล้วพอเราจะถ่ายรูปเราก็โฟกัสไปที่ดวงจันทร์แล้วให้ foreground ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็น เบลอๆไปประมาณนั้น ถ้าอยู่ดีๆเราเนี่ยหยิบกล้องขึ้นมาเนี่ยดวงจันทร์ข้างบนเนี่ย ผมหยิบกล้องขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ถ่ายดวงจันทร์เฉยๆเลย คือ background ก็เป็นเมฆที่อยู่ไกลแสนไกลแล้วก็ มันหามิติไม่ได้อะ ถ้าเป็นลักษณะเงี้ยการถ่ายลักษณะเงี้ยก็คือ foreground สำคัญเลยต้องหาอะไรข้างหน้าเป็นฉากหน่อย อย่างเงี้ยเราไม่ต้องถ่ายเบลอก็ได้ก็คือให้เป็นฉากเฉยๆถ่ายสัก F5 F6 เดี๋ยวดูก่อนว่าไปถึงบริษัทแล้วพระจันทร์จะหายไปยัง พระจันทร์อยู่ทางโน้น อากาศก็ เย็นพอดีนะ ถือว่า ไม่ร้อนไม่หนาว คืนตื่นตอน 5:30 ก็รู้สึกว่าอากาศ กำลังพอดีเลยเปิดพัดลมเบอร์ 1เอาไว้ โอเคไฟเขียวพอดีเลยครับวันนี้ มากระดวงชัดเลย พระจันทร์หายไปไหนละอ๋อโน่น ข้างหน้าไฟเขียว น่าจะไม่ทันละดู85อ๋อทันอยู่ แล้วผมอัดเลยนะ ยัดเลย โอ้ทันเลยเนี่ย ตอนแรกเหมือนจะไม่ทันนะ ทันเฉยเลย ไม่มีรถเลยวันนี้ หรือเขาหยุดต่อเนื่องกันตั้งแต่เมื่อวานวันที่5 ธันวา หยุด5 6 7ก็คือหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์กัน แต่ก็ไม่แน่นะเพราะผมมาแต่เช้าอ่ะตอนนี้ยังเพิ่ง 6:28 เลย 6:28 นาที กระลอกกระลอกกระลอก พระจันทร์สวยงามมาก ประตูบริษัทนี้ยังไม่เปิดเลยอ่ะ มาแต่เช้าจัด อย่างเงี้ยผมไปเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่งประตูข้างของบริษัทไม่ได้ <laughs> เขาเปิด7 โมง คนมาแต่เช้าไม่มีสิทธิ์เข้าฝั่งโน้นนะแต่ทั้งที่ฝั่งโน้นจะสะดวกในการจอดรถ มีที่จอดรถ3 ชั้นให้ด้วย แต่เราขี้เกียจอ้อม เลยจอดฝั่งโน้นเพราะว่าเรามาแต่เช้าเกินไป มาแต่เช้าได้หลายๆอย่างแล้วก็สูญเสียบางอย่าง นั่นคือธรรมชาติ เมื่อเราได้อะไรเราก็ต้องมีการสูญเสีย ในทางกลับกันเมื่อเราสูญเสียอะไรสักวันหนึ่งเราจะได้สิ่งอื่น กลับคืนมาแทน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ เช้านี้ก็น่าจะ ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ